อ่ะยังอยู่กันที่บรรยากาศของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่เรื่องราวของลอยกระทงบอกเลยว่ายอมนำมาฝากกันนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาเขาจัดประเพณีงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกว่าจัดกันไล่ถีไล่แห้งเลยค่ะคุณผู้ชมคะเพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์สืบสานประเพณีลอยกระทงที่สำคัญของชาติและก็ท้องถิ่นค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เกิดขึ้นแรกแต่ขึ้นค่ะที่ริมเขื่อนแม่น้ำตาปีกาอยู่ที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสุราษฎร์ธานีเนี่ยเข้ารวมจับมือกับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะจัดขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมอนุรักษ์สืบสานประเพณีลอยกระทงและข้อขมาพระแม่คงคามีการประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติค่ะและก็มีการประกวดวาดภาพและแน่นอนมีการประกวดกระทงด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนี้ครับทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้ขอความร่วมมือจากประชาชนในการรณรงค์ให้ใช้วัสดุจากธรรมชาติที่ย่อยสลายได้ง่ายในการทำกระทงนะครับเช่นใบตองหยวกกล้วยหรือว่าขนมปังที่สามารถเป็นอาหารของปลาแล้วก็สัตว์น้ำอื่นได้นะครับแทนการใช้โฟมรวมถึงรณรงค์การจุดดอกไม้ไฟประทัดพลุหรือว่าการปล่อยโคมลอยไม่ควรจุดในที่ชุมชนที่มีพี่น้องประชาชนและยวดยานพาหนะสัญจรไปมาซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนได้นะครับ
อืม ด้านของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะก็รวมสืบสานประเพณีลอยกระทงพร้อมกันไล่แห้งเลยเขาเดียวกว่าเจ็ดมุมเมืองกันเลยนะคะไม่ไหวเป็นบริเวณของริมเขื่อนแม่น้ำตาปีบริเวณชุมชนวัดถาทองไม้ตรงลานจอดรถโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าบริเวณสะพานรปชบริเวณถนนตัดไม้ในลึกบริเวณปากน้ำตาปีและก็ชุมชนริมบึงกุ้นทะเลที่ว่าพี่บ่าวอูไปมาแดกแต่คืนนะคะซึ่งประชาชนค่ะก็มารวมกันลอยกระทงกันหน้าแน่นถูกแห้งเลยค่ะ
อืม อืมครับ ในส่วนที่ชุมชนรอบตัวเมืองสุราษฎร์ธานีเช่นที่ฐานาวัดวิโรจนารามตำบลปากมากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีการจัดงานตามโครงการประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายจักรพงศ์สุขมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากมากเป็นประธานเปิดงานภายในงานมีผู้คนในชุมชนมารวมกิจกรรมอย่างคึกคักเลยทีเดียวมีการแสดงนักเรียนของนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่ารักน่าเอ็นดูทีเดียวเนี่ยนะครับการแสดงกลุ่มสตรีการประกวดนางนพมาศการประกวดกระทงสวยงามและก็สร้างสรรค์เป็นต้นครับ
อืม อืม ไอ้ลุกลิกลุกลิกกันหน้าตีแรงนะในขณะที่บรรยากาศการลอยกระทงที่วัดสมหวังนี่ก็เป็นไปอย่างคึกคักืค่ะมีคนจังวู้จังหันไปเม็ดแล้วก็เป็นคนที่มารวมกิจกรรมกันสนุกสนานค่ะนอกจากนี้มีกิจกรรมการลอยนอกจากการลอยกระทงค่ะบีบาอูค่ะยังมีการลอยเทียนซี่ประจำวันเกิดค่ะและก็มีการไหว้พระเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลรวมทำบุญในการสร้างหลวงพ่อสมหวังได้อีกด้วยนะคะด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททสำนักงานสุราษฎร์ธานีค่ะเข้าการจัดประเพณีลอยกระทง
อืม อ ม เออ อืม ครับ อืม
บริเวณถนนใจกลางเข้าซอกและก็สะพานข้ามเข้าซอก ซึ่งภายในงานค่ะมีกิจกรรมต่างๆไม่ไว้เป็นการออกร้านอาหารเครื่องดื่มจากสมาชิกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเข้าซอก
โอ้ย
สนุกสนานกับดนตรีรถแห่ค่ะ และก็กิจกรรมพิเศษเลยก็คือปุ๊บปั๊บรับสิทธิ์คูปองแทนเงินสดฟรีจำนวนสองร้อยสิทธิ์ด้วยกัน มูลค่าเนี่ยเขาบอกว่า สองหมื่น บาทเลยค่ะ
อืม
เพื่อมอบให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าร่วมงาน ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ว่าช่วยกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายในพื้นที่เพิ่มขึ้นค่ะ งานลอยกระทงนี้ต้องบอกว่าเหมือนเด็กๆเล็กๆเนี่ยร้องเพลงวันลอยกระทงได้ก้อนเพลงชาติแล้วนะพี่เปาอูอ่าหลายๆคนก็รอคอยต่อได้ได้ลอยกระทงต่อได้ได้ทำกระทงค่ะสถานศึกษาก็รวมกันที่ว่าเชิญชวนให้น้องๆนู่นๆเนี่ยประดิษฐ์กระทงเพื่อได้ลอยกันแรกๆคืนค่ะ
อืม ครับ ครับ อ่า อืม พูดถึงแก่วัดสมวังนะครับแต่ว่าเขามีกระทงแบบกระทงเป็นเทียนนะ
ค่ะ
นะครับเราทำบุญสามสิบบาทก็จุดไฟแล้วก็ลอยไปนะครับเทียนก็ลายไปด้วยนะ
อืมลอยทุกข์ลอยโศกไปด้วย
ก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ